มาแล้ววันนี้มาแล้ว มาแล้ว ทักทายกันหน่อย สวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> มาแล้วสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ไป สนามกอล์ฟมา วันนี้ไปสนามกอล์ฟมาฮะ ก็ไป นัดกับเพื่อนเนี่ย ให้เพื่อนเนี่ย คนที่เป็น คนที่สวิง auto snap นะครับกับอีกคนหนึ่งที่ manual snap โดยการ แบบเกียร์ธรรมดาต้องคอยเปลี่ยนเกียร์ต้องขึ้นไป backswing downswing ลงมาแล้วถึงจะ มา snap อะไรอย่างเงี้ยนะครับกับคนที่หมุนไหล่แล้วตีด้วยการ auto snap นะครับ พี่ๆทุกคนคิดว่า ไอ้เกียร์ไอ้เปลี่ยนเกียร์ธรรมดาเนี่ยไอ้เกียร์ธรรมดาเนี่ย snap แบบเกียร์ธรรมดาเนี่ย กับเกียร์ออโต้เนี่ยกับ auto snap เนี่ย ใครเสิร์ฟอยู่แฟร์เวย์มากกว่ากัน ใครเสิร์ฟอยู่แฟร์เวย์มากกว่ากัน ครับ นะครับสวัสดีครับคุณพิพัฒน์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเสิร์ฟอยู่แฟร์เวย์มากกว่ากัน นะครับเมื่อวานนี้เนี่ย มี พี่อะไรนะพี่ธนพัฒน์เหรอ พี่ผมวันนี้ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลยนะเมื่อเนี่ยวันนี้เมื่อวานที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยวันนี้ผมทั้งวันเลย ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลยฮะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เพื่อนๆพี่ๆแต่ละคนเลยฮะต้องขอกราบขออภัยเลยครับกราบขออภัยอย่างสูงครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพราะว่ามันยุ่งทั้งวันเลยวันนี้นะครับเมื่อวานนี้พอ ไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะก็ไป คุยธุระต่อ พอคุยธุระต่อเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์จนมาถึงวันนี้ทั้งวันก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะตอบกลับไปทั้งหมดแล้วทีนี้พี่ธนพัฒน์เนี่ยนะฮะหรือพี่อะไรนะผม จำไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ ที่บอกว่า ชิปไม่แม่นอะ ชิปไม่แม่นทำไงดีอะนะครับแล้วก็จะมีชิปชึก นะครับแล้วก็มีชิปไม่แม่น มีชิปไม่แม่นแล้วก็มีชิปชึก นะครับเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงไอ้เรื่องชิปไม่แม่นเนี่ย เรื่องของเมื่อวานเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมดูคอมเมนต์ก็ได้ครับแป๊บหนึ่งผมดูคอมเมนต์นิดหนึ่งว่าของใครแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะผมดูคอมเมนต์ก่อนเมื่อวานเนี่ย ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ผมแม่ขอโทษทิ้งเลยฮะขอโทษอย่างสูงเลยฮะ ผมจะดูคอมเมนต์ ไม่ได้อีก อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อเลยนะครับทีนี้ที่พี่ที่เขาเมื่อวานเนี่ยที่บอกไว้อะเรื่อง ชิปไม่แม่นกับชิปชึกนะฮะ ก็ต้องวันนี้ก็ต้อง มาบอกกัน มา เล่าสู่กันฟัง ว่าจริงๆแล้วที่มันไม่แม่นเนี่ยมันไม่แม่นยังไง และมันไม่แม่นมันไม่แม่นแบบไหนนะครับ ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ย ไอ้วันนี้ครับวันนี้ครับก็มีไปเพื่อนเนี่ย เพื่อนผมตี auto snap อีกเพื่อนอีกคนหนึ่งตีแบบ manual snap ก็คือเวลา downswing ลงมา downswing ลงมาแล้ว ค่อย snap downswing ลงมาแล้วหงายมือซ้าย snap นะครับกับอีกโดยที่คือเขาไม่ได้หมุนไหล่นะครับคนที่ตี snap แบบ manual นะฮะเขาก็จะตี backswing นะครับขึ้นมาอย่างนี้ฮะไม่ได้หมุนไหล่มาอย่างเงี้ยนะครับเขาตีมาอย่างนี้มาตลอดนะครับ นะฮะแล้วไหล่ไม่ได้หมุนมานะครับมันก็กลายเป็น manual snap เวลา downswing ลงมาเป็นไง downswing ลงมาปั้งปุ๊บเนี่ยฮะ ปั้งปุ๊บเขาก็หงายมือซ้ายฮะ ปั้งหงายมือซ้ายนะครับโดยที่ไม่ได้ขึ้นไหล่ขึ้นมาไม่ได้หมุนไหล่ขึ้นมาพอไม่ได้หมุนไหล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า ต้องเปลี่ยนเกียร์เอง แต่ถ้าหมุนไหล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ backswing เนี่ยนะ แล้วหมุนไหล่ขึ้นมาเนี่ยนะ backswing นะครับ backswing หมุนไหล่มานะฮะ backswing หมุนไหล่ นะมาอยู่ใต้คาง หมุนไหล่มาอยู่ใต้คางอันนี้ก็คือการ auto snap นะครับ ปรากฏว่าวันนี้ ก็ไปสนามเลยไปดูแม่งตีกันเลยดีกว่าไอ้เหี้ยว่ามึงตีกันเนี่ย auto snap กับ manual snap เป็นยังไงพี่เชื่อผมไหมว่า driver เนี่ยนะครับ18 หลุมเนี่ยมันต้องใช้ driver ถึง14 หลุม18 หลุมมันต้องใช้ driver ถึง14 หลุมผมนึกบอกว่าผมอยากจะพูดให้ฟังเลยว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่ กอล์ฟมี18หลุม ผมบอกว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้มึงเสิร์ฟดีแค่7หลุมพอเนี่ย เพราะอะไรฮะ18หลุมเนี่ยฮะตัดพา3ออกไป4หลุม นะครับก็จะเหลือแค่14หลุม14หลุมเนี่ยฮะที่ต้องใช้ driver นะฮะตียังไงก็แล้วแต่ให้มึงได้ดีแค่7หลุมพอ นะครับมึงไม่ต้องได้ดีแม่ง14หลุมหรอกได้ให้แม่งอยู่แฟร์เวย์และเสียน้อยที่สุดอะอยู่แค่7หลุมพอ นะครับอยู่แค่7หลุมพอนะครับอ่ะพอเสร็จปุ๊บ ก็บอกว่า ประลองกันเลย ตีเลย18หลุมเนี่ย ไอ้คนที่ตี auto snap เนี่ย18หลุมเนี่ยนะฮะไอ้คนที่ตี auto snap เนี่ยฮะต้องเสิร์ฟ driver ถึง14หลุมนะครับ ปรากฏว่ามันเสิร์ฟอยู่ในแฟร์เวย์เนี่ย11หลุม11หลุมฮะคือ auto snap นะครับ แต่ไอ้ ตีด้วยการใช้ manual snap เนี่ยนะฮะ ตีด้วยการใช้ manual snap นะฮะคือการลงมาแล้วก็ มา snap เองนะครับไม่ได้หมุนไหล่ขึ้นมาพอ downswing ปุ๊บก็เนี่ยฮะ ปั้งแล้วหงายมือซ้าย ปั้งแล้วหงายมือซ้ายโดยที่ไม่ได้หมุนไหล่ขึ้นไปนะครับอย่าไปเข้าใจผิดนะฮะว่าคือการที่ตีออกขวาแล้วต้องใช้ขวาตบไม่มีนะครับในโลกนี้นะครับก็คือขึ้นไป backswing ไม่ได้หมุนไหล่มานะฮะแล้วปั้งหงายมือซ้ายนะครับ ปั้งแล้วหงายมือซ้าย ปั้งแล้วหงายมือซ้ายขึ้นมาจบวงสวิง ปั้งแล้วหงายมือซ้ายขึ้นมาจบวงสวิงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้คนที่ตี auto snap เนี่ยอยู่ในแฟร์เวย์เนี่ยถึง10ถึง11หลุม driver ใช้14หลุมอยู่แฟร์เวย์ถึง11หลุม นะครับส่วนคนที่ใช้ manual เนี่ย เชื่อไหมว่าอยู่แฟร์เวย์เนี่ยแค่5หลุมฮะ อยู่ในแฟร์เวย์แค่5หลุมเองฮะ นะครับ ทักทายกันหน่อยนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่แฟร์เวย์เนี่ยนะฮะ แค่5หลุม ผมถึงบอกว่าเฮ้ยครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะ เอามาเป็นคำตัดสินเลยไม่ได้หรอกนะครับแต่ทั้งคนทั้งสองคนเนี่ยฮะมันเล่นกอล์ฟมานานทั้งคู่ฮะ นะครับเล่นกอล์ฟมานานทั้งคู่ฮะมือดีทั้งคู่ แต่จากประสบการณ์เนี่ยที่เคยเล่นกันมาเนี่ยนะฮะ ก็คือว่าไอ้ manual snap เนี่ยมันเสิร์ฟจะไม่ค่อยอยู่แฟร์เวย์ นะครับเสิร์ฟไม่ค่อยอยู่แฟร์เวย์ถ้าเกิดว่าหลุมไหนที่มัน snap ทันเนี่ยอันนั้นจะอยู่หลุมไหนที่มันเสิร์ฟมา snap ไม่ทันเนี่ยมันจะไม่อยู่ แต่ไอ้ส่วนไอ้คนที่ตี auto snap เนี่ยมันจะอยู่บ่อยกว่านะครับการแก้ไขมันก็จะต่างกันนะฮะไอ้คนที่ auto snap เนี่ยมันก็ไม่ต้องแก้ไขหรือช็อตแก้ไขมันก็น้อยส่วนไอ้ที่ตีแล้วต้อง manual snap เนี่ยนะครับมันก็ต้องแก้ไขอยู่บ่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยสกอร์ก็ดีทั้งคู่ฮะ นะครับสกอร์ก็ดีทั้งคู่ครับ นะฮะดีทั้งคู่แต่มันดีแบบว่าบางวันเนี่ยไอคนที่ตี manual snap เนี่ยวันไหนที่แม่ง snap ไม่ทันเนี่ยมันก็ออกทะเลทั้งวันเลยนะครับผมนึกบอกว่า โดยรวมแล้วเนี่ย auto snap ดีกว่าและถูกต้องกว่าแน่นอน ดีกว่าและถูกต้องกว่าแน่นอนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็คือว่าโอเคอาทิตย์เนี้ยผ่านไปแล้ว อาทิตย์เนี้ยให้แม่งตีแล้ว ไอคนที่ manual แม่งแพ้ อยู่แฟร์เวย์น้อยกว่า นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่งตีกันอีก ผมบอกว่า3ครั้ง ไปตีกัน3ครั้ง พี่มารุตสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มารุตครับ นะครับตีกันผมให้ตีกัน3ครั้งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่งตีแม่งอีกนะครับและเดี๋ยวดูก่อนว่าไอ auto snap กับ manual snap เนี่ย ใครจะอยู่แฟร์เวย์มากกว่ากันอีกนะครับ ก็อยู่ดูแม่งตีก็โอเคแล้วครับ มันดี เสร็จปุ๊บวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ มีความรู้สึกว่าดีใจ และก็ภูมิใจที่ได้ เพื่อนในแฟนเพจนะฮะพี่ปาล์มพิมพ์ PRIME แล้วก็เว้นวรรค PIM นะครับวันนี้เขาโทรนัดผมตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วฮะ ว่า จะมาชลบุรีมาดูให้ผมช่วยดูวงสวิงหน่อย นะครับ ก็ปรากฏว่าก็มาเนี่ยฮะวันนี้ก็เลยยุ่งทั้งวันเลยยุ่งทั้งวันเลยก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครไม่ได้อะไรกับใครเลยนะฮะ สวัสดีครับพี่กระจร ข้างหลังหวดนิ่มเลย <laughs> โอเคเฮียจรสวัสดีครับ <coughs> สดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ไปดูวง ให้ก็คือ พี่ปาล์มพิมพ์เนี่ยแกก็ชื่อเล่นชื่อกรพี่กรนะครับผมก็เรียกพี่กรแล้วกันนะครับแกก็เป็นเนี่ยเป็นเพื่อนในกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะฮะ ในเพจแจ๊สล็อกกอล์ฟไม้กอล์ฟของคนไทยนะครับ นะฮะปรากฏว่าก็มาผมมาเสร็จปุ๊บผมบอกโอ้โหพี่ทรงพี่ขนาดนี้เนี่ย ทรงพี่ขนาดนี้พี่ยังให้ผมดูอีกเหรอ นะฮะอุ้ยแกทรงดีมากเลยครับยืนเยินทรงดีใช้ได้เลยฮะ นะครับ แกก็เลยบอกว่าไอ้ที่ทรงอย่างเงี้ย คือปรับการยืนใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ ก็คือการปรับการยืนก็คืออย่างแกก็มาฟังในกลุ่มเราเนี่ยนะฮะแล้วก็เอากลับไปปรับให้ยืนน้ำหนักที่ให้เต็มเท้า ปรากฏว่าโอ้โหให้ตีเนียนมากตีนุ่มเนียนนุ่มเนียนเลยแหละ สวัสดีครับพี่ประเดชสวัสดีครับพี่ณัฐนันท์สวัสดีครับ นะครับ บอสสวัสดีครับชาวเลิศสวัสดีครับบอสนะครับ ก็ปรากฏว่ามาเนี่ยโอ้โหให้ทรงยืนจดปุ๊บเนี่ย ทรงยืนปลดปุ๊บ ทรงยืนแม่งใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะทรงยืนพี่กรณ์แม่งใช่เลยสวยยืนสวย นะครับพอเสร็จปุ๊บลงเหล็กมาลูกก็จะดรอนิดๆนะครับแต่ของแกก็คือบางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้สอดไหล่ขวาเนี่ยนะครับ แกจะฮุกเลย นะครับแกจะฮุกเลย จากการหมุนเนี่ยแหละฮะแต่พอเสร็จปุ๊บก็สอดไหล่ขวาเนี่ยอย่าลืมเลยลืมสอดไหล่ขวาไม่ได้ถ้าลืมจะฮุกเลยแต่ถ้าเกิดไม่ลืมสอดไหล่ขวาลงมานะครับลูกจะดอปลายนิดๆหนีกรีนไม่เกิน5หลา นะครับหนีกรีนไม่เกิน5หลา ลูกจะดอปลายนิดๆพอเสร็จปุ๊บ ก็ดูแกก็บอกไม่เป็นไรปัญหาของแกแกแก้แล้วนะครับดูจากที่ผมไลฟ์อยู่ทุกวันผมไลฟ์สดอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะเที่ยงเย็นเที่ยงเย็นเที่ยง6 โมงเย็นเนี่ยนะฮะแกก็เอาไปปรับแล้วก็หมุนโอเคก็ตีเหล็กได้ระยะเหล็กแกตีไกลฮะเหล็กก็ต้องมี160นะฮะเหล็ก7นะครับก็โอเคก็ปรับไปทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า พาตัวพี่กรณ์เนี่ยเป็นวิศวกรโยธาส่วนน้องเจนเนี่ยน้องงานที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในบริษัทเดียวกันนะฮะเป็นวิศวกรไฟฟ้า สวัสดีครับโปรตองครับโอ้โห วันนี้ไม่ต้องกลัวใครแล้วผมไม่ต้องกลัวใครแล้วผมมีโปรตองเพื่อนรักผมมาคอย ตอบคำถามให้ อีกทางหนึ่งนะฮะในคอมเมนต์นะครับ ปรากฏว่า เรื่องไหนถ้าเห็นเป็นประโยชน์นะฮะแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วมันน่าจะมีประโยชน์นะฮะก็น่าจะ รบกวนแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พอเสร็จปุ๊บเว้ยก็มา พี่เชื่อว่า พอมาถึงปุ๊บนัดกันประมาณมาถึงปุ๊บ ประมาณ บ่ายสอง แกมาถึงบ่ายโมงแกมาถึงบ่ายโมงผมก็กลับออกมาละ นะครับก็คือโอเคก็ไปหาไปดู แกตีแก ซ้อม ไปปรับวงปรากฏว่าน้องเจนเนี่ยวิศวกรไฟฟ้าเนี่ยก็มา ทรงเนี่ย ทรงวิศวกรไฟฟ้าเนี่ยคืออย่างนี้เลย นะครับคือมาถึงเนี่ยนะมาถึงเนี่ย ตีเนี่ย ตีไม่โดนลูก มาถึงตีไม่โดนลูกเลย ผมบอกตีไปเลยลูกไปไหนช่างแม่งไม่ต้องไปสนใจ นะครับพี่ธนพัฒน์สวัสดีครับพี่เอ๊ะเมื่อวานนี้พี่ธนพัฒน์เปล่าที่บอกว่าเรื่องไอ้ชิปหรือ